ก็จะมายามบ่วงที่ดักหนูไว้ครับ หนูเยอะเลยครับเมื่อวานก็ดักไว้ กลางคืนก็ ไม่ได้สักตัวครับไม่หมานเลย เดี๋ยวมาดูยามเช้ากันดีกว่าครับ รอยแหลกหมด ไม่หมานเลยครับ ทางเดิน สวยงามมากเลยครับ หนูน่าจะอยู่หลายตัวครับ อยู่เป็นครอบครัวใหญ่ครับ รอยแหลกหมดเลย เนี่ยครับรอยหางเขาเดินครับ รอยหางเขา รอยเต็มเลยครับในนี้ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนลวดใหม่ครับ เพราะว่าลวดนี้ใช้ไม่ได้แล้วครับ จะไปเปลี่ยนลวดใหม่ครับ วิ่งอยู่ครับ ลวดเก่าครับ ลวดมันเก่าแล้ว เก่าแล้วมันไม่ค่อยรูดครับ เยอะมากครับรอยใหม่ๆเลยครับ รอยหากินเมื่อคืนเนี่ย หลังนี้ทำไมล้ม หลังนี้ล้มครับ แหลกหมดเลย ขาด ใหม่ๆเลยครับเนี่ย ขาดครับ มันขาดหรือหมาไปกินไม่รู้ มันโดนครับเนี่ย ผมว่าน่าจะเป็นหมาไปกินดีกว่านี่ ตาย ขาดหลังหนึ่ง หมาไปกินแล้ว เนี่ย รอยพันแหลกหมดเลย ผมมาดูช้าไปหน่อย หมาผมเอาไปกินแล้ว เนี่ยรอยพันจนแหลกหมดนะ มีรอยใหม่ๆเลยเนี่ย ผมได้ยินหมามันไล่กัดกันอยู่แสดงว่ามันมาเอาหนูผมไปกินแน่นอน โอ้ น่าเสียดายเลย ตัวใหญ่ด้วย เดี๋ยวไปดูอีกสามหลังครับ หมาไปกินจ้อย เนี่ยครับ ติดบ่อกบผมเลย หลังนั้นล้มครับ เฮ้ย หาย หลังนี้ทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ โอ้ย ดักใกล้บ้านนี่ไม่ไหวเลย หมาเยอะ เดี๋ยวไปเปลี่ยนลวดใหม่ครับ วิ่งอยู่ แต่ไม่รูด เอ้า หลังนี้ทำไมปลายหักล่ะ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนลวดใหม่ครับ แต่ผมรู้ว่ามันโดนอยู่แล้วตัวหนึ่งอะ หมาไปกิน ขาดเลย ลวดขาดเลย หมาน่าจะเอาไปกินครับ เช้านี้ก็ไม่หมานครับ เมื่อคืนก็ไม่หมานครับ เดี๋ยวผมจะไปเปลี่ยนลวดใหม่ครับ คลิปนี้คงแค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ